บันนี้วันที่5กรกฎาคม2568เป็นวันที่66ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตากรอนก็โต4 2 1หนึ่งขอถวายเสียงสวดสาธยายพสูตรพระปริละมนต์ต่างๆถวายเป็นพูทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อเนคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินอรหังสมาสัมพ,พุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระคาวาตาธรรมโมธรรมังนัมัสซามีสุปฏิปันโนพระคาวาโตซาวะกัซังโคสังคังนัมามีอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิธารามโนธานิปารามีจติสติยาวชีวังอหางพุทธังธรรมบงสังฆังสารนังัาโตปูเชมิราตนาตยังธรรมบงจารามิโสธินา สมันตาจักวารสุอัตราคัฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชาสะสุนันตุสักขาโมคขทังสักเเกเมจรูเปคิริสิขราตเตจันทลิเคมิมาเนที่เประเตจัาเมตารู้วนาคา,าเนเคหาวดุมิเคเตภุมมาจะยันตุเทวาชาลทราวิสเมยากะคันทัพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวาราวจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรร ah ม uci, ㅠ, สมสวนากาโลอายาม Cry. พัททานตาธรรมมสวนากาโลอายามพัททานตาธรรมมสวนากาโลอายามพัททานตานโมตัสสะพระคัวะตัวราตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัวะตัวราตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัวะตัวราตัวสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังฆฉามิธรรมังสารนังฆฉามิสังฆังสารนังฆฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังฆฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังฆฉามิ ทุติยมปีสังคังสารนังฆ่าฉามิตติยมปีผู้ทางสารนังฆ่าฉามิตติยมปีทำบังสารนังฆ่าฉามิตติยมปีสังคังสารนังฆ่าฉามีนาทิเมสารนังอัญยางผู้โทเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนโสติเมโหตุสัพพาธานาทิเมสารนังอัญยังทมโมเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนโสติเมโหตุสัพพาธานาทิเมสารนังอัญยางสังโคเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนโสติเมโหตุสัพพาา พุททางน้าเมรัตนาภูตสรีราจิตตังธรรมังน้าเมรตนาภูตะวิสุทธิสาลังสังฆังนาเมรัตนาภูตะสุสีละทิฐิเอตังนาเมติรัตนางราตนาตยวหังสัมาสามัวสริตวัตุวิเศสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณายโยวะโยคะวะสัพวาตังอสุมิตยามีปีตเทวะยาถาติทันเทเอกลางวินาตทิตเรสามาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจีเรนจะปาตุภูตังคัมภีรายานวิสยังอติทุทัสุดถัง วินยูหิปันธิตชะชเนหิวิชันยรูปางโลกัมหีเกหิจีกะฐานจุปัลผณียังเกสันจีสุธุวิธิตังคุณนากายายตาาเมหีเยว,ว่าชนะตายะสุวิสุตามปิสมุปสตังมนาสีสุธาภาษาทธานางปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณบูมังทุกขาปมุจจะหน้ามุขขาสารานางคตานางปูชาระเหสุประมังอภิปูชเนายยางนิพานาสาชิกิริยายุปะนิสายาถางสัม,มากิเลสามลา่าโสทนะ สิทธิยาจะสาธุหีอัฐากุสเลหูปเสวณียังปาเนหีจาปิสาร,รนางขามณียะเมวะตัสมาหีตังติราตานังสาร,รนางข้ตามหะราตินที่วังคณะเนสูนมาสมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปสันนจิตตาตัดฐานุปาริจาริยาสทารตาจ่าปุญเยนาตัดทะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุ โยเจทะธรรมะวินนยามหิปะมานาภูโตโลกุตราพิสมยโยนียโตสุโฉชังตัดโสปนิสยาจะยายาอายายมปีโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโรโยจคกุมาโมหามะลาประกัดโธสามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเคมังชนตังวิเนยังพูดทางวารันตังศีรษะานามามิโลกาสานาฐานจะวินายกันจะตันเตชชสาเตชยสิทธิ โหตูสัพันตรายาจาวินาสเมนตูธรมโมทาโชโยวิยาตัสสะสัตถุทาเสสีโลกัสะวิสุทธิมักขังนินยานิโกธรรมมัทธาสทารีสาตาวโหสันติกรโรสุจินโนธรรมมังวรันตังศีรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตเชยาสิทธิโหตูสัพันตรายาจาวินาสเมนตุสัตธรรมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชชโกกัต สันตินิโยชโกจะ <c oughs> สวาขาตธรรมมังวิธิตังกะโรตีสังคังวารันตังศีรษะนาหาม,มีพุทธานุพุทธังสามะศสีละทิถิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ นาโมอรหัโตสามาสมุทัสสะมเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมะสาสวาขาตเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆสาปิวิสุทธาสีละทิฏิโนนาโมโอมาตายราราชะราตนาตายสาสะสาธุการนาโมโอมาการติตาสะาตาสาวาัตถุตยาสาปินาโมกาาปภาเวนะวิฆาชันตุอุปัทวานาโมการานุภาเวณสุวัตถิโหตุสัพพธานาโมการ,รัสะเตเชนะวิธีมิโหมิเตชาวา